อันนี้ก็เป็น บ่อปลาเฮาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็กำลังสูบบ่อปลานี่เป็นมือที่4ที่5เข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็ น้ำก็ได้บกไปพอสมควรเนาะ ก็ใส่เวลานิดนึงแหละเพราะว่าเฮาเป็นเครื่องน้อยเนาะท่านผู้ชม เป็นเครื่อง3 นิ้ว 4 นิ้วนี่แหละ เพราะว่าเฮาก็ มีเครื่องหน่อยไปในการเกษตรในการประมงนี่แหละ เฮาก็สูบไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เพ้อบ่ได้เพราะว่าขี่กระโบยใกล้โตนี่ก็มีพร้อม เว้านำบักซาดซัวนี่ก็หาลักหาจก พาลูกพาเมียลักจกกินบ่มี มาเป็นเคยมาอาศัยอยู่ หม่องอยู่บอนเขาก็มาหาลักหาจก ซาดขี่ขานี่มันซัวมันซาดอีหลีนะ รอแต่จังหวะ มันสิกมามันย่ามใดเนาะเฮาก็ต้องมาเฝ้ามาดูแลแหละ เพราะว่าทรัพย์สินของเฮาเนาะมันก็เคยลักเคยจกมาแล้ว ก็มีการ คูมันไปรอบนึงแล้วหลายเทียแหละเด้อเรื่องการลักขโมยของมันนี่เนาะ เป็น สันดานบ่ดีนั่นแหละเสียแนวมันก็คือกัน เสียแนวมันนี่ก็ลักกระจกคือกัน มาเป็นเคยเป็นหยังอยู่นี่ก็ลักของพี่ของน้องบ่ได้สนใจใยดีเลย สันดานซัวๆสัตว์แนวนี้เนาะ เป็นนิสัยเป็นสันดานโคตรซัวเลยแหละ เกิดมาบ่เคยพบเคยพอสันดานซัวสันดานอับไปจังไรมันน่ะนะ มันก็ลักมันก็จกเอาทุกสิ่งทุกอย่าง มันบ่มีมันก็หาลักหาจกของพี่ของน้อง บ่เหตุการณ์เหตุงานทำการทำงานอันอื่นก็มาอยู่มาอาศัย เลิกกันไปแล้วกลับมาอยู่นำกัน บัดนี้ก็มาหาลักหาจกของพี่ของน้องบ่มีอยากมีกินก็ลักของพี่ของน้องกินลักไปกินลักไปซื้อไปขาย ถ้าเฮาบ่เว้าบ่ตักเตือนมันก็ได้ใจ ตอนนี้ก็มีมาตรการที่ลงโทษมันอย่างหนักอย่างเดียวนะ ถ้าแม่นพ่อแล้วก็ต้องฆ่ามันให้มันตายคา กับหลักฐานเลยแหละ เฮาสิบ่จงไว้นะเพราะว่าเฮานี่กับเป็นทหารเป็นนักรบมานะ เฮาสิฆ่ามันให้มันล้างโคตรมันพร้อมมานะ คนซัวๆแนวนี้บ่ควรสิอยู่ในสังคมอีกต่อไปเนาะ หาลักหาจกของพี่ของน้องมันบ่ได้สนใจนะ ขอแต่ว่ามันมีอยู่มีกินมันได้กินได้อยากได้ซื้อได้ขายของมันเนี่ยนะ สำหรับไอ้คลิปนี้เฮาอาจจะเว้ารุนแรงไปเนาะแต่ว่าก็ขอโทษขออภัย FC และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมติดตามเนาะ เฮาก็ พยายาม อดกลั้นเรื่องของพวกหมู่นี้แต่ว่าเฮาก็อดบ่ได้เพราะว่ามันหลาย ครั้งหลายคราวเฮาก็ ทนรับสภาพจังซี่บ่ได้เนาะหลายเที่ยหลายคราวแล้วเฮาก็บ่ไหว อันนี้ปลาเฮาต้องมานั่งเฝ้านั่งจอบเครื่องนะ เพราะว่าเฮาก็อยู่บ้านก็อยู่ประมาณ100เมตร200กว่าเมตรพุ่นแหละ จากบ้านจากสวนเฮามาบ่อปลาที่หน้าเฮาเนาะแต่ก่อนมันก็บ่มีลักมีจกขโมยตอนนี้เพราะว่ามันมาอยู่อาศัยนี่มันก็มาหาลักหาจกของพี่ของน้อง มันบ่ได้สนใจขอแต่ว่ามันได้นะ คือจังไดให้หน้าสาโทก็บ่มีมาอยู่มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแล้วมาหา ลักหาจก จับปูจับปลาของพี่ของน้อง ทางเมียมันเนี่ยนะมันก็บ่เคยตักเคยเตือนกันบ่เคยบอกกันบ่เคยสนใจ เรื่องพวกนี้เลย ตรงจังสี่เฮาสิมีมาตรการจังใดผู้ใดมีความคิดเห็นก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อท่านผู้ชมเอ้ยเฮาสิดำเนินการแนวไหนแต่ว่าเฮาก็พยายาม ดักจับมันหลายเที่ยแหละแต่ว่าก็ยังบ่ทันกลับมาจักเที่ยเนาะ ก็ฝาก ท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปในการทำคลิปแต่ละครั้งนี่แหละ เพราะว่านี่เฮา กับ ยอมรับบ่ได้นะเรื่องการลักการขโมยไอ้ทรัพย์สินของคนอื่นนี่เพราะว่าต้นตระกูลเฮาพ่อแม่เฮาก็บ่มีเป็นแนวนี้เนาะ มันก็มี เป็นเสียเป็นแนวของมัน ที่มาอาศัยอยู่จังซี่ บักนึงก็ตายไปแล้ว บักขี้ขาหัวยองเนี่ยมันก็ตายไปแล้วบักหานึงเนี่ยเนาะ วันนี้ก็เสียแนวมันมาเอาทั้งอีฮานี่ก็เป็นลูกป้าลูกหยังนี่แหละ มันก็บ่เคยกล่าวบ่เคยบอกกล่าวกันตักเตือนมันได้ดีดิบได้ดีจังซี่มันก็เอาหมด หาลักหาจกไปให้ลูกให้เมียมันกิน จังซี่เฮากับ บ่ไหวเนาะ ทน รับสภาพจังซี่ก็บ่ไหวคือกัน แต่จังไดก็ฝากท่านผู้ชมที่มีข้อคิดเห็นต่างๆเนาะก็พยายามให้ คอมเมนต์มาขอคิดมาให้เฮาฟังแหน่ว่าเฮาสิควรสิแก้ไขแนวใดดำเนินการจังไดแต่ว่าเฮานี่มีอย่างเดียวคือแบบ อยากจัดการมันเลยนั่นแหละ เฮาก็กะว่ายอมติดคุกติดตารางพุ่นแหละเว้าน้ำใจเฮานะ เพราะว่าเฮาเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนพร้อมนะ เพราะว่าเคยขู่ฆ่ามันมาเทียสองเทียแล้วในการลักขโมยทรัพย์สินอย่างของมันเนี่ยนะ จังไดก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ว่าเฮาควรสิเฮ็ดจังไดเนาะ จังไดก็ฝากขอบคุณหลายๆคลิปนี้มันอาจจะมีความรุนแรงในการ ใส่ภาษา ก็ฝากพิจารณานิดนึงเนาะเพราะว่าเฮาก็อารมณ์ร้อนเฮาก็บ่พอใจหลายเรื่องการลักขโมยทรัพย์สินเนี่ยเนาะ